พอตกเย็นพี่หนวดวิ่งลงเล ใช้หน้ากากดำน้ำดำน้ำลงไปเพื่อหาปูหาปลามาเป็นอาหารเย็น โดยใช้ฉมวก DIY ที่เขาสร้างขึ้นมาในการล่า วิวใต้น้ำนี่สวยอลังการสุดๆ เต็มไปด้วยแนวปะการัง และฝูงปลาหลากหลายชนิด แต่ปัญหาคือพี่หนวดยิงปลาไม่ได้เลยสักตัว พอจะเล็งยิงปลาทีไร ปลาก็ไหวตัวทันว่ายน้ำหนีตลอด แต่โชคยังดีที่ไปเจอปลิงทะเลเพียบ เขาก็เลยจับมาเป็นอาหารเย็นซะเลย พี่หนวดบอกว่าปลิงทะเลพวกนี้อุดมไปด้วยโปรตีน และวิตามินหลากหลายชนิด แถมยังมีรสชาติอร่อย แต่ได้มาแค่ 4-5 ตัวเอง คงกินไม่อิ่มหรอก เขาเลยตัดสินใจเดินเข้าป่าไปหาของกินบนเกาะต่อ จนได้มาเจอต้นมันเผือกจีน เขาขุดเอามันขึ้นมาได้เพียบเลย จากนั้นก็ก่อไฟย่างมันเผือกคู่กับปลิงทะเล จนกลิ่นหอมโชยออกมาไปทั่ว พอย่างเสร็จก็นั่งกินอย่างอร่อยอร่อยในกระต๊อบ พี่หนวดบ่นว่าพอปลิงทะเลโดนความร้อน ตัวมันก็หดเล็กลงเหลือนิดเดียว แต่รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิม ตบท้ายด้วยน้ำมะพร้าวสดๆอีกหนึ่งลูก อร่อยแซ่บจัดๆไปเลยมื้อนี้ คุณผู้ชมเคยกินปลิงทะเลกันไหม รสชาติเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อย